EBL ใช่ไหมครับ มันก็คือย่อมาจากคำว่าเอกอันบาสเกตบอลลีก มันฟังดูเหมือนใหญ่โต แต่จริงๆ คือเราอยากเป็น จุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้กับเด็ก คำว่าเด็กสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า เราแบ่ง part แล้วกันนะครับ คือไม่เป็นเลย กำลังเป็น และเก่งแล้ว ผมรู้สึกว่าเด็ก part ที่สองอะที่กำลังจะเป็นเนี่ย ไม่ค่อยมีเวทีได้เล่นเท่าไหร่ เราจะเห็นว่ารายการแข่งทั่ว ๆ ไปเยอะแยะมากมาย จะมีเด็กเก่งกับ ไม่ค่อยเก่งอยู่รวมกันแล้วไม่ค่อยได้เล่น ผมเลยรู้สึกว่าผมอยากเปิดโอกาสเนี้ย ก็เลยสร้างรายการนี้ขึ้นมาให้กับ เด็กกลุ่มนี้ขึ้นมาครับ สำหรับทีมงานนะครับ ผมใช้คำว่า teamwork is real ก็คือผมอยากให้เด็กๆทั้ง 4 ทีมที่เรา มาเจอกันในรายการนี้ ไม่ได้สนใจคำว่าแพ้ชนะ แต่ผมอยากให้แต่ละทีมเนี่ยสนใจว่า ทีมคุณน่ะ เล่นด้วยกัน มีรอยยิ้มไหมสนุกไหมเกิด play สวยๆไหมผลแพ้ชนะคือเรื่องทีหลังเลยนะครับ และผมอยากเห็นบรรยากาศสำคัญคือแต่ละทีม ในระหว่างรอหรือในระหว่างเชียร์มีการเข้าไปทักทายพูดคุย say hi แม้กระทั่งพ่อแม่เด็ก ๆ หรือเด็ก ๆ ก็ตามได้กลมกลืนกัน ผมว่า สิ่งนี้มันคือสิ่งสวยงามที่ผมอยากทำผมอยากเห็นเด็กที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่น ได้เล่น ได้ปล่อยของ สิ่งที่คุณซ้อมมากับทีมของคุณกับโค้ชของคุณ แผนต่างๆ play ต่างๆ ผมอยากให้คุณเอามาใช้ที่นี่ เพราะที่นี่เราบอกแล้วว่าชัยชนะไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับทีมเวิร์กมาก่อน เล่นให้สนุกมาก่อน กล้าแสดงออกมาก่อน รอยยิ้มมิตรภาพ ผมอยากเห็นสิ่งเหล่านี้หมดเลย นะครับ เรื่องทีมที่ผมเชิญมานะครับ ส่วนหนึ่งคือเราสนิทกัน แล้วก็ได้คุ้นเคยกัน ก็จะมีทีม Grow Up นะครับ ทีม Time Out Cafe ของพี่เอ ทีม Magic Hour ของจานอ้น เรารู้สึกว่าเรา เคยเจอกันมาหลายงานแล้ว ผูกพันกันในระดับหนึ่งก็เลยอ่ะมา เรามาจอยกันในงานนี้ ผมว่าสนุกแน่ ๆ ครับ วันงานนะครับทีมผมคือ mini league คำว่า mini league คือทั้ง 4 ทีมนี้ได้เจอกันหมด นะครับแปลว่า 1 ทีมเนี่ยจะได้เล่น 3 แมตช์ แน่ ๆ โดยที่เราจะมี เบรกมินิเกมในระหว่างนั้นตลอดเวลา โดยที่ให้เด็กได้รู้สึกสนุก ซึ่ง มีบางอย่างที่ผมอาจจะเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ไว้ ว่า คนที่อยู่ในงานในวันนั้นน่ะ สนุกแน่ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬา หรือคุณจะเป็นพ่อแม่เด็ก ผมอยากให้รายการนี้มันสนุกตั้งแต่คนพาเข้ามายันนักกีฬาเลยครับ ก็ถ้าใครสนใจแล้วว่านะครับ 28 กรกฎานี้นะครับ ที่ Future Step Bangkok มาร่วมชมร่วมเชียร์กันได้นะครับ คุณอาจจะได้เห็นบาสสนุกสนุก ได้เห็นเด็กปล่อยของ U11 มีของดีไม่น้อยครับ แล้วพบกันนะครับ ฮะเฮ้ยเด็กๆใครที่มาในวันนั้นอย่าลืมสะกิดพี่ทัวร์นะเว้ยแล้วพวกเองจะได้รูปสวยๆสะใจสะใจสะใจแน่นอน